สวัสดีครับ ผมมังกรนะครับ บ้านผมทำหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดหลังคาว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม บ้านผมเลือกหลังคาเป็นวัสดุหลังคาไวนิลท้องเรียบนะครับ สีขาวสวยไหมครับ ส่วนสีเสานะครับ ผมชอบสีเสาทูโทนครับ ผมก็เลยบอกพี่เขาให้ทาสีขาวกับดำครับตามรูปนะครับ พี่ๆเขาบอกผมว่าสีที่ใช้เป็นสี ที โอ เอ ทั้งหมดครับ ไปดูด้านในกันต่อเลยนะครับ เห็นด้านบนใต้หลังคาไหมครับ ที่เป็นเหล็กเส้นๆนะครับ อ่า สวยไหมครับ พี่ๆเขาบอกว่าเขาเรียกว่าแปรคู่ครับ ทำให้ใต้หลังคาดูสวยงามยิ่งขึ้นครับ เราไปดูหลังบ้านผมกันต่อนะครับ ด้านหลังผมก็ต่อเติมเหมือนกันนะครับ เห็นสีระแนงไหมครับ ผมเลือกสีอะไรก็ได้ครับ ใต้หลังคาผมก็เป็นแปรคู่เช่นกันครับ ผมชอบเพราะสวยดีครับ ด้านบนหลังคาตัวหลังคาผมใช้ไวนิลเช่นกันครับ เพราะผมรู้มาว่าไวนิลทนเกินกว่าสิบปีครับ ใต้หลังคาไม่ร้อนครับ และเวลาฝนตกเสียงก็ไม่ดังครับ เผื่อคุยกับใครใต้หลังคาได้ฟังรู้เรื่องครับ เผื่อฝนตกตอนกลางคืนด้วยครับ ผมจะได้ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกตอนฝนตกครับ สวยไหมครับ ถ้าพี่ๆชอบนะครับ พี่ๆสามารถสอบถามโดยตรงได้ทางเพจที่ผมพิมพ์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อเติมบ้านchooseครับ แม่ผมอยู่ไหนนะ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมจนจบนะครับ บ๊ายบายครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ